สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้แบงค์จะมาแชร์ทีม PVP ที่แบงค์กำลังใช้อยู่นะครับ หลังจากที่ Truth เข้ามานะครับ ก็ทำให้ meta เนี่ยของ PVP เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเอามาใช้กับกาย หรือว่าจะเอาไปใช้กับทีมถึกนะครับ รวมไปถึงทีมเวทที่ผมมองว่ามีลูกเล่นที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทีมที่แบงค์ใช้เนี่ยเป็นยังไงแล้วของสวมใส่มีอะไรบ้าง เจอกันครับ
แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากไว้ด้วยกับเว็บไซต์ Richman Shop เว็บเติมเกมคุณภาพ เพียงแค่คุณเข้าหน้าเว็บไซต์เลือกเกมที่ต้องการจะเติม คุณสามารถเติมเงินได้เอง โดยที่ไม่ต้องโดนขัดจังหวะการเล่น หรือหากใครต้องการช่องทางเพิ่มเติม สามารถทักได้ที่ Facebook Richman Shop หรือ Line @richmanshop ครับ
หลังจากที่ ทูธเข้ามานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทูธเนี่ยเป็นตัวที่ คู่ควรกับการเปิดแล้วกันในตอนปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมมองว่าก่อนหน้านี้ตอนที่มีคลายเข้ามานะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ทุกคนจะต้องมีเนาะแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งนะครับ มันก็มีตัวที่มาดักทางแล้วก็มาเปลี่ยน meta ไปนั่นก็คือทูธนะครับ ดังนั้นแบงค์มองว่าถ้าใครที่อดทนได้นะครับอดทนได้ก็อาจจะรอได้นะครับคือข้ามทูธได้ถ้าในกรณีที่เก็บ C6 ไม่ได้นะครับ ข้ามทูธไปรอกดอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบงค์มองว่าถ้ามีแรงสักหน่อยนะครับ ก็อาจจะกดติด ID ไว้สักตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากันเก็บไว้ก่อนนะยังไงเก็บตัวเปล่าไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปเก็บ C ทีหลังหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับ ถ้าจะกดแล้วไม่ถึง C6 เนี่ยก็อาจ จะลำบากในการเล่นนิดหน่อยนะครับอาจจะต้อง C4 อะไรอย่างเงี้ย เรามาพูดถึงทูธกันก่อนนะครับทูธเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากนะครับ ซึ่งผมว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะมีทั้งเพิ่มอัตราบล็อกนะครับ แล้วก็มีตายเกิดนะครับ แล้วก็ C6 เนี่ยมีขีดร้อยนะครับ รวมไปถึงถ้า damage มากกว่า 10%เนี่ยจะแบ่งความเสียหายเป็น 75% 5 turn นะครับ ก็ครบเครื่องเรื่องต้มยำนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการเปิดนะครับ skill ซึ่งสามารถทำลายวอยได้ถึง 3 ฮิตนะครับ รวมไปถึงนะครับเพิ่มความเสียหาย critical อีก 37% นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่ มีประโยชน์ไม่แพ้กันนะครับมี damage 4 เป้า แล้วก็มีเรื่องของภูมิคุ้มกันความเสียหายอีก 3 turn นะครับ ตีธรรมดานะครับ อัปเกรด skill ขึ้นมาก็มีฟื้นฟูความเสียหายตาม 20%ของพลังโจมตีกายภาพ อันเนี้ย มันทำให้ทูธเนี่ยมีลูกเล่นเยอะมากนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่า 1 ทูธเนี่ยสามารถเอามา mix กับทีมกายภาพ damage ได้ แล้วก็2เนี่ยทูธสามารถเอาไปใส่กับทีมถึกได้ ซึ่งเอาจริงๆก็เห็นทีมถึกหลายๆทีมเนี่ยเอาทูธขึ้นมายืนแล้วนะครับ แต่ว่าจะไม่พูดถึงทีมถึกแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้ทำทีมถึกแล้วก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูเรื่อง ของของสวมใส่กันก่อนนะครับ ผมจะ ลำนิดนึงแล้วกันนะเรื่องของสวมใส่ของทรูธนะครับของสวมใส่ของทรูธเนี่ย เอาจริงผมไม่รู้ว่าใครเล่นยังไงบ้างนะครับเอาแบบที่1นะครับแบบที่1ก็คือ คุณอาจจะใส่เป็น ออฟอัตราจุดอ่อนชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ออฟ crit dam ชิ้นหนึ่งนะครับเหตุผลที่ใส่ออฟอัตราจุดอ่อนกับออฟ crit dam นะครับเพราะว่าการทุบของทรูธเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้80%นะครับจะเปิดด้วยทรูธก่อนเพื่อเก็บ3วอยของไข่นะครับแล้วก็เก็บตัวที่แบก speed ซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าได้ครับได้ในกรณีที่ของคุณไม่ได้มากพอนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปใส่ crit dam นะครับณปัจจุบันนะ PVP ภาพสุดท้ายที่ผมจะเจอเสมอเลยนะครับก็คือทูตยืนตีกับทูตดังนั้นถ้าคุณใส่ออฟความเสียหายกายภาพเข้าไปนะครับมันจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งที่ ทูตอ่ะผมเชื่อว่าแทบทุกคนอ่ะทำบล็อก40อ่ะไม่ได้ยากนะครับดังนั้นทุกคนแม่งทำบล็อก40กันอยู่แล้วดังนั้นทูตตีกับทูตอ่ะคีมันไม่ติดครับถ้าคุณไปใส่ออฟ crit dam เนี่ยมันเหมือนกับการ โยนออฟทิ้งไป1ออฟนะครับนอกจากว่าคุณต้องการที่จะเคลียร์ตัวบางๆของเขาอย่างเช่นโคหรือว่า คังุระแล้วก็ไข่ซึ่งผมบอกเลยว่าฮิตแรกที่ทุบอ่ะก็จะโดนวอย3ของไข่นะครับดังนั้นตัวที่จะเข้าแน่ๆก็คือคังุระ1ตัวนะครับแล้วก็อาจจะมี เอลิเซียแต่ผมว่ามองว่าไม่ได้เข้าเยอะขนาดมันจะเข้าเต็มที่ก็คือคังุระครับดังนั้นคังุระที่แบก speed มาด้วยเราจะไม่จำเป็นต้องใส่ความเสียหาย critical นะครับผมก็จะมองว่าใส่พลังโจมตีคุ้มกว่านะครับส่วนต่อมานะครับ เสื้อนะครับจริงๆเสื้อเนี่ยมี2ตัวเลือกนะครับก็คือ1ถ้าคุณจะเอาทูนมายืนหน้าผมมองว่าให้ใส่ออฟ2ตัวเนี่ยเป็นลดความเสียหายที่ได้รับนะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้บล็อกมันถึง40ซึ่งมันทำได้ครับแต่ว่าณตอนนี้ผมเอาทูตไปยืนหลังนะครับแล้วก็ ต้องการให้ทูตเนี่ย boost damage เพื่อฟันกับทูตให้ดีที่สุดก็คือผมใส่เป็นพลังโจมตี2ชิ้นนะครับแล้วก็จุดอ่อน1ชิ้นแล้วก็บล็อก1ชิ้นเพราะว่าตอนนี้ของผมยังไม่สามารถที่จะบิวตามที่ผมต้องการได้ซึ่งถ้าต้องการแบบที่ผมอยากจะบิวจริงๆเนี่ยก็คือ อัตราจุดอ่อนนะครับแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็ขอเป็นลดความเสียหาย2ตัวแล้วก็บล็อกได้ 40% จากออฟ2ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดนะครับทีนี้ key สำคัญนะครับ key สำคัญคือเรื่องของแหวนแหวนเนี่ย เราสามารถที่จะ ใส่นะครับจริงๆมันใส่ได้หลายแบบเนาะอันที่1ก็คือยอดนิยมเลยคือเดทนะครับตีติดเดทเพราะว่าทูตจะต้องตีกับทูต 6% เนี้ยจะเป็นตัวแปรที่ทำให้เราสามารถจบทูตได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าผมมองว่า ผมใส่ ออฟเนี้ยครับออฟตีเป็นหินกับหมดสติเนี่ยมันได้ 10% นะครับแต่เดทมัน6ดังนั้นผมมองว่าความเป็นไปได้ของ2ชิ้นนี้มันน่าจะสูงกว่าผมก็เลยลองใส่อันนี้ดูนะครับซึ่งมันก็พอได้ครับก็พอได้ มันก็พอใช้ได้อยู่ครับแต่อันเนี้ยก็จะเป็น6%ติดเดทแล้วก็ 8% ติดแช่แข็งซึ่งอันนี้จริงๆถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันดังนั้นอยู่ที่ คุณจะใช้อะไรแล้วกันนะ อันนี้ <laughs> ผมบอกก่อนว่ามันอยู่ที่ใจเราอะถ้ารู้สึกว่าอันไหนมัน work กว่าก็ใส่อันนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็น CC 2 หรือว่าติด Death 1 แล้วก็ CC 1 แต่จะให้ดีที่สุดก็ อำนาจติด Death จัดไปวัยรุ่น ทีนี้ต่อมานะครับ จะเห็นว่ามีตัวที่แปลกตาก็คือเพลตันเนาะ แล้วคนที่หายไปก็คือเอลิเซีย เอาจริงๆถามว่าใส่เอลิเซียได้ไหม
พรแห่งดวงดาวจะสถิตกับเรา
ใส่ได้นะครับใส่ได้แต่ว่า ถ้าใส่เอลิเซียก็ไม่มีเพลตัน ถ้าสมมติว่าจะใส่เอลิเซียอาจจะต้องยืนแบบนี้นะครับ ยืนแบบนี้ได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมรู้สึกว่าการใส่เพลตันเนี่ยมัน work กว่าเอลิเซียนะครับ
ขอให้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของสงคราม
เพราะว่า เราต้องไปดูนะครับว่าลำดับการจัด skill ของเราเนี่ยเป็นยังไง อย่างผมเนี่ย ตอนเนี้ยผมจะมีคางุระที่ใส่แหวนซอมบี้นะครับ ก็คือมาถึงเนี่ยสมมตินะครับทูตเปิดกับทูตใช่ไหม เราเปิดตุ้มไปหาเขาคางุระเขาตายติดซอมบี้ เขาเปิดตุ้มคางุระเราตายติดซอมบี้ เสร็จแล้วเขาโยน skill ใครมา ถูกไหมครับ คางุระ จะรับ skill ใครโดยที่เป็นซอมบี้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันจะตายเร็วนะครับ ต่อมานะครับ สมมุติว่าคิดที่3เนี่ย ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาเปิดเป็น CC มา อย่างเช่นเปิดหินคางุระ เปิดใบเอลิเซีย หรือเปิดCC จากบนของโค้เข้ามา คางุระมันจะตุยจากซอมบี้ตอนนั้นแล้วโดดขึ้นมาล้างแล้วก็ยิว ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวแปรนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ patch ก่อนเนาะผมก็บอกว่าทีม speed มันไม่ต้องว้าวซ่าขนาดนั้นแล้วนะครับ ก็คางุระก็เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้ใส่คางุระ speed ผมใส่เป็นคางุระ damage เพื่อเอามาดึงโซ่ของใครจากโคนะครับ ทีนี้ ตัวโคเนี่ยก็ยังคง concept เหมือนเดิมครับแล้วก็ตัวเพลตันนะครับ ก็พยายามบิวให้ถึกที่สุดเนาะบิวให้ถึกที่สุด ถึกที่สุดคือเพลตันเนี่ย ผมใส่เสื้อลดความเสียหาย2ชิ้นนะครับ แล้วก็ทำบล็อกไว้ที่90นะครับ แล้วก็ เป็นพลังป้องกันกับพลังป้องกัน อันนี้ก็ อยู่ที่ว่าใครจะทำได้แค่ไหนล่ะ ผมบอกเลยว่าอันนี้แบบมันอยู่ที่ว่า ตัวปาร์ตี้ของใครทำได้แค่ไหนล่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมยืนแบบนี้แล้วรู้สึกว่า rank arena ผมจบ season ก่อนอยู่ประมาณ 20 กว่าๆซึ่งมันโอเคนะครับ กว่าการที่เอาเอลิเซียมายืนนะครับ
พรแห่งดวงดาวจะสถิตกับเรา
เพราะว่า ทรูธเนี่ย แข็งไหมแข็งแต่ว่าถ้ารับหนักไปก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันแบ่งเป็น5 turn ดังนั้นก็ลองดูครับลองดู แต่ผมคิดว่า comp ที่ผมใช้ณปัจจุบันก็ไม่ได้เบาอ่ะก็เอาเรื่องอยู่
ขอให้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของสงคราม
กับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของสัตว์เนาะเรื่องของสัตว์ สัตว์เนี่ยตอนนี้มันควรจะทำ6ดาวได้แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีลินหรือว่าเป็นรูแต่โดยส่วนตัวเนี่ยถ้าผมเลือกได้นะ ผมอาจจะใช้อีลินมากกว่ารูแต่ว่า อีลินผมมันไม่เคยมาเลยนะครับ มันยังเป็น4ดาวอยู่เลย ในขณะที่ตัวอื่นเขาเป็น6ดาว6ดาวแล้วก็6ดาวกันแล้วนะครับ5ดาว5ดาวแต่อีลินไม่เคยมาหาผมเลย ดังนั้นก็ถ้าใครมีอีลินก็ขอให้โชคดีนะครับ ต่อมานะครับผมจะ แถมแล้วกันอันนี้แถมนิดนึงนะครับในส่วนของใครนะครับผมไม่รู้ว่าใครเคยประสบพบเจอแบบนี้หรือเปล่านะครับที่แบบว่า ทูตตบ skill ลงมาเสร็จแล้ว ใครลง skill แล้วใครของเราเนี่ยที่ใส่ อำนาจอยู่เนี่ย อำนาจไม่เด้งคือบินไปเลยนะครับมันมีวิธีการอยู่นะครับแต่ว่ามันต้องใช้โชคด้วยนิดนึงนะก็คือ สมมุติว่า ใครเนี่ยมีวอย4ตอนเริ่มใช่ไหมครับจากการใส่3ดาบทูนเนี่ยฟันไป3ครั้งนะครับวอยมันจะเหลือ1เสร็จแล้ว ถ้าสมมติว่าจังหวะที่เหลือ1นั้นน่ะเพลตันน่ะสะท้อนนะครับหรือว่ามีใครสักคนไปสะกิดนะครับมันจะทำให้ ใครเนี่ยวอยหายเหลือ0นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะออก skill ล่างนะครับซึ่งถ้าเราออก skill ล่างแล้วใครของเราเนี่ยแรงมากพอนะครับฮิตที่1นะครับใครเนี่ย skill ล่างมันตีทั้งหมด2ฮิตเนาะ มันตีทั้งหมด2 2 2 2 2 2 2 2ครั้งนะครับเนี่ยสูงสุด2ครั้งนะครับครั้งที่1ของใครเนี่ยมันจะตีทะลุอันที่1นะครับทะลุ 75% แล้วก็ เลือดไปจนมิดหลอดเด้งอำนาจใช่ป่ะนั่นคือเคาะครั้งที่1เคาะครั้งที่2ของ skill ใครเนี่ยมันจะทะลุอำนาจมันจะตีอำนาจไม่ทะลุมันจะตีโดน damage เข้าอำนาจที่เด้งขึ้นมาถ้าคุณแรงมากพออำนาจหมดอ่ะใครอ่ะจะไม่ได้เด้ง passive ป้องกันความเสียหาย4ครั้งของเลือด 75% อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ใส่อีลินเนี่ยก็อาจจะทำแบบนี้ได้ค่อนข้างบ่อย นะครับถ้า damage มากพอนะอย่างของผมก็ โดนบ่อยเหมือนกันผมก็โดนบ่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็พยายามบิ้วของเพื่อให้มันโดนคนอื่นบ่อยเหมือนกันแต่ว่ามันต้องอาศัยจังหวะนิดนึงนะครับไม่โคตีแจะเข้าไปโดน1ฮิตก็คังุระแปะเข้าไปโดน1ฮิตไม่ก็เพลตันเข้าไปสกิด1ทีอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำได้อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่ผมใช้แล้วก็ ทีมนี้นะครับทีมนี้จะมี จุดอ่อนนะครับก็คือถ้าเจอทีมถึก ที่บิว มาแบบถึกถึกจริงๆอ่ะเราเลือก skill มาดีเจาะไม่เข้านะครับเจาะไม่เข้าเลยนะครับถ้าอยากพอที่จะมีโอกาสลุ้นนะครับต้องยืนแบบนี้ นะครับแต่การยืนแบบนี้เนี่ยก็จะเสีย นะครับเสียที่1คือเพลตันบาง2คือทูตบางนะครับมันไม่ได้หนาขนาดนั้นดังนั้นแบบก็เอาเป็นมาตรฐานแล้วกันว่าเราไม่สามารถชนะทุกทีมได้นะครับเราต้องมี การแพ้ทางบ้างก็ หยวนๆนะครับหยวนๆทีมถึกไปนะ คนที่เขาเล่นทีมเวทเขาก็ไปตบทีมถึกอะไรอย่างนี้คนที่เล่นทีมกลางมันก็แพ้ทีมถึก มันก็แก้ๆกันไปนะครับแต่ถ้าอยากเล่นทีมไหนที่ชนะทุกทางก็ไปเล่นทีมเดฟนะครับดวงดีก็ชนะหมดไม่มีแพ้ <laughs> ส่วนใหญ่ผมตายรังแค่กับทีมถึกแค่นั้นแหละทีมอื่นผมแบบไหวหมดนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะในส่วนของทีม PVP ผมนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าตัวอย่างคร่าวๆเป็นยังไงบ้างกับทีม PVP เซตนี้
คว้าชัยชนะ ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ตรงหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาเลือดของฉันรับรองโลหิตของศัตรู
ล้มเหลวพยายามเบามือแล้วกันนะ
เนี่ยมาซัดกันสักตั้งไหมล่ะขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
เนี่ยนะ
ตัวแทนเอ๋ยจงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม น่าตลกสิ้นดี
ข้าจะส่งไปยมโลก ความโกรธของข้า
เลือดของฉันรับรองค่ะโลหิตของศัตรู มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ จะคลายไม่ได้ นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ตรงหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเราน่าตลกสิ้นดี
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ตัวแทนเอ๋ยจงขจัดรากเหง้าความโกลาหล เพื่อการฟื้นฟูโลก
ล้มเหลว เนี่ยนะ
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก